มาทำห่อหมกไก่ใส่หน่อไม้ค่ะ จากนั้นนำพริกแห้งหอมแดงกระเทียมข่าตะไคร้มาโขลกพอหยาบค่ะ แล้วนำมาลวนให้หอมดีเลยค่ะ จากนั้นใส่เป็นอกไก่ลงไปค่ะ หั่นพอดีคำนะคะ รวนพอสุกค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ มาเตรียมส่วนของหน่อไม้ต้มนะคะ อันนี้เป็นหน่อไม้สดนะคะ ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วหั่นเป็นชิ้นขนาดตามต้องการค่ะ จากนั้นใส่ไก่ลงไปค่ะ ปรุงรสชาติด้วยผงชูรส ผงปรุงรส ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ ใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ ชิมรสชาติตามต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วเราก็เตรียมมาห่อได้เลยค่ะ นำใบตองที่เราเช็ดจนสะอาดดีแล้วนะคะ ซ้อนกัน2แผ่นค่ะ จากนั้นใส่ห่อหมกลงไปค่ะ ใส่ใบแมงลักได้ตามชอบเลยค่ะ จากนั้นเราก็ห่อเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นนำไปนึ่งได้เลยค่ะ เราจะนึ่งด้วยไฟกลางนะคะ จนกว่าห่อหมกของเราจะสุกดีเลยค่ะ ห่อหมกของเราสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูเลยนะคะ ได้แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะห่อหมกไก่ใส่หน่อไม้ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ